คำเตือนคลิปวีดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับ ก็อยู่กับผมนะครับ วันนี้ในเกม Horus Eye นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูรายจ่ายกันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับนะ มาหลายทีแล้วเนาะ ก็เป็นดวงตานะครับ ฟีเจอร์เนาะ แล้วก็จะเปลี่ยนตามนี้เลยนะครับ ตัวอักษรก็จะเปลี่ยนเป็นรูปภาพเนาะ สามารถเข้าฟรีเกมในฟรีเกมได้นะครับนะ ก็ไปกันเลยดีกว่านะ จะได้ไม่เสียเวลาฮะ ไปก็มากระทุน 1,100 นะครับ เดี๋ยวเราลองเบ็ดละ 8 บาทเนาะ 424 เดี๋ยวเราแบ่งซื้อเป็น 2 รอบนะครับ เนาะ กันพลาดนะ <laughs> เบ็ดละ 10 บาทนะครับเนาะ ราคาซื้อ 530 นะฮะ ก็ไปครับ เดี๋ยวลองหมุนก่อนเนาะ ตัดเศษไปก่อนดีกว่านะฮะ โอ้โห ไม่เข้าเลยนะ <laughs> โอ้ ก็เดี๋ยวตัดเศษไปก่อนนะครับเนาะ โอเคครับ มาแล้วนะก็ 70 บาทนะครับ เป็นตัวคิวนะครับ กับรูปภาพนะ ก็ถือว่าเรียกดวงไปเลยนะฮะ <laughs> ก็ไปกันเลยดีกว่านะฮะ ก็อยู่ที่เป็นละ 10 บาทนะครับ ราคาซื้อ 530 นะ ไปดูกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะแบ่งซื้อไป2รอบนะครับ เนาะ การพลาดเนาะ เดี๋ยวยับนะ <laughs> ไปกันเลยครับ ได้มา 10 ฟรีสปินนะฮะลูกตามาบ่อยๆนะ <laughs> โอเคครับ หมุนแรกนะ ผ่านไปนะ โอ้โห หมุนที่2ก็ผ่านไปนะครับ โอ้ มาแล้วนะครับ มา ลูกตานะ เดี๋ยวดูนะครับ จะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรเนาะ ก็ตัวเจนะครับ เปลี่ยนเป็นด้วงเนาะ โอ้โห ขาดแถว2 อือหือ อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวก็มาอีกนะครับนะ เดี๋ยวน่าจะมาอีกสักดวงหนึ่งเนาะ โอเคครับ มาแล้วนะ ก็เลข10นะครับ เปลี่ยนเป็นพัดเนาะ มา โอเคครับ เต็มจอนะครับ พัด ก็เป็นละ10 บาทนะครับ จ่ายมา 1,000 เนาะ <laughs> ได้กำไรมาเท่าตัวแล้วนะฮะ อยู่ที่เป็นละ10 บาทนะครับเนาะ ได้มา 1,000 นี่กำไรครึ่งหนึ่งแล้วนะ หมุนที่7นะฮะ ก็หมุนที่8แล้วนะฮะ โอ้โห น่าจะหมดแล้วเนาะ <laughs> ก็ได้กำไรแล้วนะครับเนาะ ซื้อมา 530 นะครับ ตอนนี้ได้มา 1,020 แล้วนะฮะ เอ้า เป็นตัว Q นะครับ เปลี่ยนเป็นหมาเนาะ เอ้า หมาเต็มจอครับ <laughs> อุ้ยได้มา 2,000 เลยนะฮะ เป็น mega win นะครับเนาะ หมาเป็น รู้สึกจะเป็นตัวแพงอันดับที่2เนาะ โอ้โห ยับเลยครับอย่างนี้ ซื้อมา 500 นะครับ 530 นะ บวกมา 3,020 นะครับ โอ้โห <laughs> อารมณ์ดีขึ้นมาเลยนะ ก็อย่างเงี้ยครับเนาะ ซื้อทีนึงก็น่าจะมีดวงตามาสักดวง2ดวงนะครับ ก็ถ้าไม่ซวยนะ ถ้าซวยก็ไม่มาเลยก็มีนะครับ ผมก็เคยเจอนะ <laughs> เดี๋ยวผมลองเพิ่ม bet เนาะ 20 บาทนะครับ ก็ราคาซื้อที่ 1,000 นะครับ 1,060 นะ เอาไงดีอะ bet ละ10 บาทเนาะ <laughs> ตัดเศษไปเลยนะครับ 530 นะ จะได้เหลือกับเผื่อยับยังไงเนาะ เหลือกับสัก 3,000 นะ <laughs> โอเคฮะ พอเพิ่งแตกไปนะครับ ก็อย่าเพิ่งซื้อแพงนะ ไปดูต่อกันเลยนะฮะ อยู่ที่เป็นละ10 บาทเหมือนเดิมนะครับเนาะ ราคาซื้อ 530 นะ ผ่านไปนะครับหมุนแรก โอ้โห เนี่ยเพิ่งแตกไปนะ โอ้โห งานเริ่มหยาบแล้วนะฮะ โอ้โห หมุนที่5แล้วนะครับ ยังไม่ได้อะไรเลยนะตอนนี้ <laughs> โอเคครับมาแล้วนะ ดวงตานะ น่าจะมาสักดวง2ดวงนะครับ ก็เลข10นะครับเนาะ โอ้โห ขาดแถวที่2นะฮะ ตะเลิดหมดเลยนะ เอามาอีกรอบ <laughs> ก็ดูครับเป็นตัวอะไรนะ เลข10นะฮะ เป็นพัดนะ โอเคครับ อย่างนี้เต็มจอแน่นอน ก็ 1,000 เนาะ เป็นพัดนะครับเนาะ โล่งใจ <laughs> โอเคนะฮะ ก็ซื้อมา 500 เหมือนเดิมนะครับเนาะ ตอนนี้ได้มา 1,000 แล้วนะครับ หมุนที่9แล้วนะ โอ้โห ไม่มานะครับเนาะ โอเคนะฮะ ก็ยังไม่ขาดทุนนะ <laughs> สรุปยอดเลยนะครับ <laughs> ก็กำไร 3,000 เลยนะวันนี้ ก็โอเคนะครับเนาะ คงต้องเลิกนะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องใหม่ให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เนาะ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย